เดี๋ยววานให้ สารวัตรเอาให้อีหนูถ่ายก็ได้เอาถ่าย อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ เราก็เราก็เสียบนะนรงค์นี่ เสียบเสียบจุ๊บปล่อยเลยแค่นี้
ปล่อยทำ
นรงค์จะต้องหัดหัดจับตัวนี้ไว้นะนรงค์หัดจับตัวนี้จับจับถุงพับอย่างนี้ทำเงี้ย เนี่ย ปุ๊บ เออ เออทำเงี้ย แล้วก็มาพับปุ๊บ เออนั่นแหละ
อ่านหอละ
เออเอาใส่ ใส่ใส่เลย
บ่ปันดิ <laughs> ต้องตั้งฉายอยู่แล้ว
กดกดเข้าไปกดเข้าไปปุ๊บ แล้วเอามือมือทิ้งห่างๆหน่อยทิ้งห่างๆเออพอพอพับเลยพอ เออนั่นแหละแค่แหละไปเลย
อันนี้เสียบทิ้งไว้สี่แปดชั่วโมงใช่ไหม
ครับสี่สิบแปดชั่วโมง
แล้วแล้วแก๊สนี่ก็จะหมดทำไมมัน
แก๊สเนี่ยสามเข็มแทงหนึ่งวันหยุดสองวันหนึ่งวันหยุดสองวันหนึ่งวันหยุดสองวันแล้วมาให้ก๊าซอีกที
สามเข็ม ก็สิบวันอะ สิบวัน
อ๋อ
เดือนนึงสามครั้งอัดสามครั้งเดือนนึงอ้าว แล้วลงต่อไปเออนั่นแหละก็เดินไปเรื่อยๆตาก็ตาไม่ต้องดูแล้วใช้ความ ชำนาญ
อืม
มันมันจะเร็วขึ้น
นะคะหมายถึงว่าสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็จะแฟบลงเลย
มันจะแฟบลงหน่อยอ่ะถุงนี่เตรียมไว้เลยนะเอาเตรียมไว้เลยอ่าเตรียมไว้เลยเตรียม
แสดงว่างั้นก็เจาะ
ค่าน้ำยางจะไหลละ
ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเพิ่มยังไม่ต้องเพิ่ม
สี่สิบแปดวันละ
ไม่
เออสี่แปดชั่วโมงนะเข็มนะทำไงหรอ
สามเข็มมั้งน่ะสามเข็มถึงถึงถึงจะมาอีกทีอ่านั่นลงไปเลย จะเดินไม่ทันนะลงเลยไหมคนชำนาญที่รู้สึกว่าจะ
น้อยหน่อย
น้อยไปหน่อยเอาให้ตึงเลยบีบบีบให้สุดปึ๊บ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  เออ เออบีบไปเลยปึ๊บ
ถ้าตึงมันก็ไม่เข้า
อย่าอย่าให้แข็งอย่าให้แข็งอีกนิดนึง อ่ะพอ เออพอเออ
ถ้ามันเต็มมันก็ไม่เข้าแล้ว
ไม่ ถ้าเราตั้งตรงนี้ไว้แค่นี้เนี่ยแต่ถ้าพี่จะให้มันแรงกว่านี้ให้ตึงกว่านี้
อ้าว ตัวนี้ไม่มี
อย่าเลย
ยังไม่ได้เจาะ
เสียดาย อ้าววันนี้เออจบ ผมขูดให้เอา เอานี่มานี่ก่อน
กูไปไหน
จอดนิดนึงอ่าพอ เอ๊ะเรียนรู้เร็วนะนรงค์เลยใช้ได้หัวดี พอเดี๋ยวถุงมันจะแตก จริงๆมันไม่แตกหรอกเหนียวนะไอ้ถุงนั้นเหนียวแต่ ต้องบอกไว้ก่อน นั่นแหละ
ดูดูเขา
ดูด น่
อ่า
ยังไม่หย่านมรุ่นนี้ยังไม่หย่านม
ชำนาญละ <laughs> ชำนาญละ
เออเด็กน้อยห้าหกเดือนก็หย่านมแล้วคนแก่ในรุ่นผมยังไม่หย่าเลยนะ <laughs> อย่างกี้อ่ะอ่ะเดินต่อเห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหม สี่สิบแปดชั่วโมงมาอีกที
ถ้ามันรั่วนี่มันออกทันทีเลยใช่ไหมครับ
ถ้ารั่วแล้วออกเลยถ้ารั่วแล้วฟึบไปเลย
อืม
เนี่ยวันนึงทำไปเถอะลงนะแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวลงไม่ต้องทำงานกลางคืนแล้วเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
ที่ของตัวเองสวนยางของตัวเองมันสบายใจค่ะคุณนัน
อืม
ไม่ต้องไปรับจ้างใครค่ะ
ไม่ต้องรับจ้างแล้วไม่ต้องแบ่ง
ใช่ค่ะ
ของผมไม่ต้องแบ่งนะ
ใช่ค่ะ
ของผมขายทีละตัน ตันร้อยตันสอง เอาแค่ตันเดียวพอเดือนผมได้สามตัน ตันละสิบเก้าบาทกับสิบเก้าบาทห้าสิบ สมมติว่ารวมเลยรวมไอ้ที่มันเกินจาก
ค่ะ
อ่าตันนึงไปตีถ้าโลยี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ
เดือนนึงผมได้หกหมื่นตอนเนี้ยเดือนได้หกหมื่นผมไม่แบ่งใครเลยผมหักค่าก๊าซค่าโน่นค่าแรงค่าหลอดค่าอะไรผมเหลือห้าเดือนละห้าหมื่นตอนนี้นะถ้ายางผมทิ้งลูกไปแล้วแล้วเข้าหน้าหนาวผมได้เดือนละสี่ครั้งผมได้เดือนละแปดหมื่น
อืม
ได้เดือนละแปดหมื่นตอนเนี้ยแต่แต่ตอนนี้หน้าฝนเนี่ยผมได้เดือนละหกหมื่น
นี่กี่ต้นครับ
สามพัน ใช้ระบบเจาะมาสี่ปีเนี่ย ที่แรกก็ไม่ไหวอ่ะไม่ไม่เป็น เสียเงินเยอะเลยโอ้โหไปเอาฝามาฝาก็ไม่ดี เหล็กไอ้ตัวนี้มันลึก ตอกเข้าไปเจอแก่นหมดเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ไม่ดี
ก็เสียเกียรตินะพวกนี้
ซื้อมาพันห้าร้อยชุด เสียหายหมดเลย
อันนี้กี่เซนนะ
นี่ฝาตัวนี้ ถ้ามันหักก็ไม่ต้องกลัวซ่อมได้
อันนี้นิ้วหนึ่ง
ฝาที่ทนเป็นสิบปีนะ เป็นสิบปีนะฝาตัวเนี้ยทน
แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าตอกถึงหรือยัง
ก็เอาแค่อยู่ไง
เอาตอกแค่อยู่เฉย
แค่แค่แค่มันพ้นเปลือกไม่ให้ลมมันออกแค่ได้
ๆอ๋อ
อืม
เราอย่าเอาไปลึกถ้าไปลึกเหมือนกับ เราตอกติดกระดูกเราเนี่ย
ครับ
มันไปไหนไม่ได้ก๊าซข้างในอ่ะแล้วก็ตอกแค่พ้นผิวหนังแล้วหน่อยนึงแค่นั้น
เราต้องฝัง
ไม่ถึงเยื่ออะไรก็ไม่
ลึกนะ
ใช่
เป็นไรใช่ไหมครับ
ถ้าถ้ามีรูไหม
ถึงเยื่อถึงเยื่อน้ำยางออกเลยเนี่ย
ครับ
อย่าให้ถึง
เหมือนกับตอนที่เรากรีดหรือเปล่าคะ
เออเหมือนกันนั่นแหละเรากรีดลึกมันก็โดนแก่นมันนะเนาะ
ใช่ไหมคะ
ตอนเรากรีดตื้นน้ำยางก็ไม่ออกแต่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องถึงน้ำยางไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงเอา
ใช่ อ๋อก็คือแบบ
เอาแค่
เข้าเปลือกพอ
เอาแค่มันอยู่พอ
ครับ
แค่ลมก๊าซมันไม่ออกพอ
อ๋อ
นี่ตรง
อ้าวพอแล้วจ้าคนสวย